สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด คุณสันตติกุลได้มีการโพสต์ข้อความลงในกลุ่มพลังบวก V1 โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า ยายสมควรพูดถึงแตนและคนที่ด่ายาย ยายสมควรขอพูด ตอนเลี้ยงลูกคนที่สองให้ป้า ป้าให้เงินแค่เดือนแรก ยายไม่มีเงินซื้อนมผง ต้องไปซื้อแลคตาซอยให้หลานกิน น้าแต่ไร้สด คุยกับยายเรื่องเลี้ยงลูกสองคนให้แตน เอามาให้อ่านบางส่วนนะครับ แตนให้เงินแค่เดือนแรก ตอนน้ำมนต์เลี้ยง ไม่มี มีเดือนแรกที่ป้าแตนไป ต่อไปบ่มีเลย ยืนยัน ขวนขวายเอาเอง น้ำมนต์เดินได้ ยายก็ไม่มีเงิน เลยซื้อนมเล็กตาซอยให้กิน นมผงมันแพง กล่องหนึ่ง15 บาท พ่อแม่อยู่กรุงเทพ ให้มาก็ไม่มา พ่อแม่เขาไม่รู้จักนิสัยลูกเขาเท่าแม่หรอก ยายเลี้ยงหลานสองคนมาหลายปี พี่โอม4 ปี น้ำมนต์2 ปี โอมกับน้ำมนต์ยายเลี้ยงมากับมือ ยายไม่เคยด่าใคร ขอให้คนด่ายายรับไปทั้งหมด สาธุ ยายบ่ได้ว่าให้เขา ขอให้มันกลับไปหาเขาไวๆ ยายบ่รับ กลับไปหาให้คนที่ด่ายาย ลูกคนที่สองของป้าแตน ยายไม่ได้คิดแม้แต่น้อย เลี้ยงลูกอยู่ไฟ ต้มน้ำร้อนให้อาบก็แม่นี่ บ่แม่นว่าแม่รักลูกไม่เท่ากัน แม่ชมพู่นี่แม่ก็ดูแล หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า แหม แล้วเมื่อคืนบอกให้เงินค่าเลี้ยงดูหลานเดือนละ 6,000 หน้าไม่อายเนาะ คุณสันได้ตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่า อันนั้นน่าจะเป็นลูกคนแรกครับ คนแรกให้ ใช่ครับ ไอ้เสียขาสั้น มันบอกในไร้เมื่อคืนครับ ใครเชื่อบักเนลวงโลก ไม่เชื่อมัน หนูยังโดนติ่งมันด่าว่าเขาส่งเงินกลับบ้านเดือนละ 8,000 แล้วที่จำเลยบอกว่าส่งเงินให้เดือนละ 8,000 กับค่าคลอด 20,000 บาท ทำบ้านยาย คือลวงโลก คุณสันได้ตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่า คิดว่าตอนเลี้ยงลูกคนแรกคงให้เงินยายครับแต่พอคนที่สองไม่ให้ครับ เกือบสงสารยายแล้ว ค่อยสิสงสารเจ้า ถ้าเจ้าเว้าความจริงทั้งหมด ครอบครัวตัวเฮียปล่อยให้คนอื่นด่าพ่อแม่ผ่านสื่อโดยที่ตัวเองได้รับผลประโยชน์ สันดานไอ้ผู้ต้องหาสองผัวเมียลวงโลก สงสารคนเป็นแม่จริงๆนะ เกือบทุกครอบครัวมีแบบนี้ ที่ปู่ย่าตายายรับภาระเลี้ยงดูหลาน แม่ตัวเองแท้ๆยังให้คนอื่นด่า เอาสมองส่วนไหนคิด ตอนนี้เขารวยแล้วยายเอ้ยเขาบ่ได้มาสนใจคำเว้าเจ้าดอก น่าสงสารยายนะ สงสารแก แกก็อยู่ของแกเมาะแม่แมะไม่ได้หิวแสงอะไร ไปหาด่าแกทำไม คนเป็นลูกก็เลว ให้เขาด่าแม่ตัวเองออกสื่อ ไม่ชั่วจริงทำไม่ได้นะลูกแบบนี้ ยายดูน่าสงสารนะ มองจากแววตา ทุกข์ใจเพราะลูกๆแต่พูดอะไรไม่ได้ สู้ๆนะยาย ไอ้ลูกเนรคุณให้คนอื่นมาด่าบุพการีตัวเองเจริญแน่งานนี้ สู้ๆนะยาย ความชิบหาย จำเลยกำลัง ไปหาพวก ที่มันไม่คิด ที่มันคิดไม่ดีกับยาย คนที่ผิดคือลูกที่พาคนอื่นเข้ามาด่าแม่ตัวเอง เรามาต่อกันที่ทางฝั่งชาวโซเชียลกันนะคะ โซเชียลท่านนี้ก็คือ คุณหยุดแสมแพรมความดีไม่มีวันตาย ได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในกลุ่มพลังบวก V1 โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า ลูกใครถ้าหากพ่อแม่เขาไม่อยู่ด้วย ตายายปู่ย่าก็เลี้ยง นี่ก็ อกุศล ขนาดเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเลยเหรอ คำถาม ให้สำนึกไง สำนึกอะไรล่ะ พี่น้องคนภาคอีสาน หรือหลายๆภาคเนี่ย ที่ทำงานโรงงานส่วนมากที่ไม่มีทุนมากพอที่กรุงเทพไม่มีเวลาดูแล เขาก็ให้พ่อแม่ดูแล ซึ่งพ่อแม่ก็เต็มใจ ถ้าหากพ่อแม่ จะทวงบุญคุณลูกเนี่ยนะ ลูกก็ให้ไม่หมดไม่สิ้นหรอก แค่ให้เกิดมา ก็ตอบแทนบุญคุณไม่หมดแล้ว ถ้าทวงบุญคุณ ต้องเป็นพ่อแม่ทวงบุญคุณ ไม่ใช่ น้าแต่มาทวงบุญคุณเพราะน้าแต่ไม่ได้เลี้ยง ส่วนบุญคุณพ่อแม่เอาตรงๆทุกคนที่เกิดมาจากรูพ่อแม่ เนี่ยต่อให้เอาชีวิต ทั้งชีวิตให้ก็ตอบแทนไม่หมดหรอก เราก็ตอบเท่าที่เราตอบได้ ทำไมให้คนอื่นมาว่าพ่อแม่ แล้วเราห้ามเขาได้ไหม เราเป็นใคร ไปห้ามเขา เขาก็มีพ่อมีแม่ของเขา พ่อแม่ของเขาก็ห้ามเขาไม่ได้ แล้วเราเป็นใครไปห้ามเขา ทำไมไม่คิดตรงนี้ เอาใจมาคิดหน่อย เขาไม่ใช่คนที่เราจะห้ามเขาได้ คิดให้ใจ มันเป็นกลางหน่อยสมองมีไว้คิดไหม ขนาดน้องตัวเองแท้ๆยังห้ามไม่ได้ นับประสาอะไร จะไปห้ามคนอื่น